สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอนนาคราชอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์แอนนาคราชนะคะ ก็จะพาพี่ๆไปชมคลิปวิดีโอที่นะคะ อาจารย์แอนนาคราชและก็อาจารย์คิงไปเบิกเนตรนะคะ ที่จังหวัดอุทัยธานี ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำลิด สำเร็จผลณการชนี้เถิด ตามมา
ซองมันอยู่นู่นจะไปใส่เลย ซองอยู่ตรงนี้ที่ซองซองอยู่นู่น ซองก็ได้ ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน อืม กินแล้ว กินแล้วเตรียมเลย บอกว่าเหรียญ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 เก้าบาท อยู่นู่นอยู่ตรงอยู่ตะกร้าสีชมพูอ่ะ
อ่ะนี่มา
ป๊อปไปหยิบเหรียญที่นู่น
สอง
ที่โต๊ะ
สองคนเลยนะครับ
มาแม่ เข้ามาดิ
นี่คือเราลงฐานใช่ไหม
อ้าวพอดี พ่อมาขึ้นมา อันนี้มาอย่างนี้ใช่ไหมที่เราเข้ามา
ถูกแล้ว
มันมาแบบนี้
หมดแล้วครับ หมดเลยครับหมดเลย นะโมพุทธายะ ครูบาอาจารย์สำเร็จสำเร็จผล ไปเจริญรุ่งเรืองมีรมสมบูรณ์ มีกินมีใช้นะลูกหลาน สักการะอันหวังความสมบูรณ์นะคะ นี้พุทธ โลกา สีแดงครับ สีแดงวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสีแดง ไว้ไว้ตรงไม้ไม้ไม้ไผ่อะไม้ไผ่สีส้ม สีส้มอันแรกเออก็เรียงมาตามเข็มนาฬิกา ทางโลก เออมา สีสีทอง
สีทอง
สีขาว เขียว เขียว
เขียว
ชมพู ชมพูนั่นแหละไหนก็ได้ เงิน ฟ้า แดง ชมพู กวาดเข้ามากวาดเข้ามา
ฮะ
กวาดเข้ามา
กวาดเม็ดนึง
อ๋อ
อืม
อ่า
กวาดเม็ดนิดนึง
นี่พระก็แถบมาเนาะ
ครับ
วางลง เป็นสิริมงคล
อืม
ไม่ใช่หนึ่งนี่เออ ส่งไปส่งเยอะๆหน่อย อ่าพี่ส่งต่อ
ดูสวนกันได้ใช่ไหม
ได้
ได้นะคะ
ไม่ใช่ตัวแดงใช่ไหมครับ
ที่เอาเติมน้ำหน่อย
ติดด้วยไม่หาความ
อืม
มันจะติด
ใช่
ติดแล้วก็หาที่
มีคนเติมน้ำให้หน่อย
เหมือนเหมือน ไอ้ เหมือนไอ้นี่เหมือน รู้สึกอะไร แต่มันติดไว้ที่ของเด็กเหมือนกันนะอยู่นานก็ติด เลยทำอย่างนี้ป่ะ ใช่ใช่อยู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 ่เออ มันติดมัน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 ติดแหละที่ว่ามันสงกรานต์มันติดมันต้องอยู่ใน ในกทมห้าปีแต่อย่างน้อยมันตอนเนี้ยมันอยู่ประมาณแค่สามปี ติดแล้วมันก็ใหม่ติดแล้วมันติดแล้วก็ใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโทรหา หามานัดนะ เออพรุ่งนี้เดี๋ยวจะนัดมาเพราะมาหลังวันที่เจ็ดเหมือนกันเพราะเดี๋ยวผมต้องกลับวันที่ผมอยู่ไทยไงมาบวงสรวงมาบวงสรวงมาถวายขึ้นประตู ว่า ได้ถ่ายไปถ่ายเลยก็ได้ ประตูทั้งหมดเท่าไหร่ ไอ้สองห้องสองห้องนั้นเขาจะจ่ายเองมั้งห้องห้องห้องรอง ห้องรองกับห้องไทย ห้องห้องเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะทีทีหนึ่งกับทีสามเขาจะนั่นเอง อ่าใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่เหมือนเดิมก็บอกเขาว่าของเรามีมีรีสอร์ทสิบหลังแล้วก็ห้องนั่งห้องห้องแค่นั้นแหละ อีกสองห้องที่จองเดี๋ยวเขาจ่ายของเขาเอง
เอกรายันติหา
ทำไมยัง
สิทธิ ประสิทธิดังเวทมนตราแห่งนาคราทั้งปวงเอยครายาประทานความรวยคายทรัพย์ขอยสมบัติแห่งลูกหลานเฮราคาเรียภูระยันติยหาราคารุยะทีเบิกเนตรเบิกตะครยะหารยากุรุนติยหา เบิกกรยาเปิดตาขึ้นมาแล้วนะกุรุยหาเห็นความทุกข์ยากและเข็ญใจนะกุรุยหารายันติยหารวมเฮยคราบุรายันติยหาราลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นลูกหลานเจ้าของบ้านชื่อสกุลชื่ออะไรครับ
สิริกรบรรจง
อ่าดังๆชื่ออะไรครับ
สิริกรบรรจงครับ
พิชาภพ ป.บรรเช่า
ขอ ขอดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้โปรดได้เป็นทิพยานในพิธีการในครั้งนี้ขอปู่ทองดีโปรดได้เสด็จมาขึ้นสู่ที่ประทับและหุ่นจัดสรรนี้ปูรยันติยหาราคยันติยหาปู่เจ้าเอ๋ยบัดนี้คารยันติยหารุกะคารยะ เป็นเงินเป็นทองเป็นแก้วแหวนเป็นทรัพย์สมบัตินี่จงพอกพูนงอกเงยขึ้นมาเอยคระบูรยหาปู่ที่อยู่นี่แค่ชื่อทองดีปู่งูชื่อทองดีนะครับนะ บูรายันติยหาระคุรุยันติยหารุระยันติยหา อย่าไปโปรยอย่างนี้โปรยโปรยใส่ โปรยใส่ ต่อครับต่อเลยไม่ต้องกลัวต่อไป ให้สุด อ่า เยอะที่สุดนะครับจะได้ซับเยอะๆอืม หลบกันก็ได้เออ ข้างนี้ง่ายขึ้นณบัดนี้ได้ดิถีอุดมมงคลฤกษ์ประกอบไปด้วยเชิงโชคเทียนชัยอันใหญ่ยิ่งในบรรดาลท้าพรหมาเทพเทวดาเจ้า เทวาที่รักษาณอาณาเขตนิเวศเพื่อครอบครองแห่งนี้ข้าพเจ้า ที่จัดสรรสิ่งที่รองรับของเทพเทวดาทั้งหลายอันมีปู่ทองดีและองค์พญาเพชรภัทรนาคราชนี้บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณพระบารมีของท่านและด้วยเทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตมาจากการเนินเชิญสถิตณที่แห่งนี้ก็ดีข้าพเจ้าขอกราบสักการะ ต่อท่านทั้งหลายด้วยจิตใจเป็นศรัทธาน้อมกายน้อมถวายยกมือสุดหัว ขึ้นเกล้าเหนือกระหม่อมข้าพเจ้าขอกราบไหว้เจริญ สอสรรเสริญเจริญวันทาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้านี้เอกรายันติยหาขอย่อยกปู่ทองดีปู่เพชรระขึ้นมาเหนือเกล้าเหนือเสียน ขอปู่ทองดีโปรดประทานพรเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัตินั้น เอยกรามุรยันติยหาระครูยหาระยันติยหาหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ข้าพเจ้านั้นทำการขาดหรือเกิดไปบ้างขาดตกว่างสิ่งใดหรือสิ่งใดในนานาตการขอเทพเทวดาทั้งหลายปู่ทองดี และปู่พญาเพชรภัทรนาคราชองค์เกศแก้วนาคราช ก็ได้เสด็จมาสู่มณฑลสถานพิธีการนการบัดนี้ ด้วยเถิน นะครับเอาอันนี้หยิบมาหยิบมาอีก อ่าหยิบมาโปรยโปรยจะถะโปรยโปรยนี้ นี่อ่าเดี๋ยวนะครับนี้ เย็น นี่ครับอ่าโปรยตรงนี้ก่อน โปรยขึ้นโปรยขึ้นโปรยขึ้นโยนขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นสูงเออขึ้นสูงโยนขึ้นสูงเลย โปรยจากตกสวรรค์มาเงินทองตกจากสวรรค์เอกรามุราม เทพเทวดาเจ้า
เทพเทวดาเจ้า
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
ซึ่งสถิตอภิบาล
ที่ศักดิ์สิทธิ์อภิบาล
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ท่านเจ้าที่เจ้าทาง
ท่านเจ้าที่เจ้าทาง
ท่านผู้เป็นใหญ่
ท่านผู้เป็นใหญ่
ที่รักษา
ที่รักษา
อาณาเขตนิเวศครอบครองแห่งนี้
อาณาเขตนิเวศแห่งนี้
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งสอง
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งสอง
มีนามว่า
นายกิติกรบรรจงนักเข้า
ขอกล่าวขอกล่าวอัญเชิญ
ขอกล่าวอัญเชิญ
เทพให้เทวดา
เทว
บูรพาจารย์
บุรพาจารย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กราบไหว้
ได้กราบไหว้
ได้เคารพ
ได้เคารพ
ได้นับถือ
ได้นับถือ
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
อันมีปู่ทองดี
อันมีปู่ทองดี
อันมีปู่พญาเพชรภัทระ
อันมีปู่ เพชรยารักษ์
พญาเพชรภัทระ
พญาเพชรพัทร
องค์เกศแก้วนาคราช
องค์เจ็ดแก้วนาคราช
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญท่าน
ขออัญเชิญท่าน
ขึ้นเสด็จทับเทียบ
ขึ้นเสด็จทับเทียบ
เป็นองค์ประธาน
เป็นองค์ประธาน
พญาเพชรภัทระ
พญาเพชรพัทร
เสด็จทับเทียบ
เสด็จทับเทียบ
เป็นองค์ประธาน
เป็นองค์ประธาน
องค์ปู่ทองดี
องค์ปู่ทองดี
เสด็จทับเทียบ
เสด็จทับเทียบ
เป็นองค์ประธานเป็นเจ้าที่
เป็นองค์ประธาน เป็นเจ้าที่
เจ้าทาง
เจ้าทาง
ณสถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
องค์ปู่พญาเพชรภัทระ
องค์ปู่พญา
ประธานเพชรนิลจินดา
ประธานเพชรนิลจินดา
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
เข้าสู่บ้านเรือน
เข้าสู่บ้านเรือน
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้านเรือนแห่งนี้
บ้านเรือนแห่งนี้
หลังนี้เลขที่
หลังเลขที่สามหมู่สี่
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งทั้งหลาย
จงได้อำนวยอวยผล
จงอำนวยผล
บันดาลประทานพร
อันบัน
เพชรดินจินดา
เพชรนินจินดา
สิ่งที่อยู่เบื้องหน้า
สิ่งที่อยู่เบื้องหน้า
อันมีผลหมากรากไม้
มีผลหมากรากไม้
ของหวานของของหวาน
ของหวาน
สิ่งใดที่เตรียมมา
สิ่งใดที่เตรียมมา
อันมี
อันมี
ไข่ไข่ต้มใช่ไหมไข่ดิบ
ไข่ดิบ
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 ของหวาน
ของหวาน
หมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
สิ่งต่างๆทั้งหลาย
สิ่งต่างๆทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้านั้น
ที่ข้าพเจ้านั้น
ได้หามา
ได้หามา
ได้จัดมา
ได้จัดมา
น้อมนำถวาย
น้อมนำถวาย
ต่อเทพไทยเทวดา
เทพไทยเทวดา
ต่อองค์ปู่
ต่อองค์ปู่
เพชรพัทระ
เพชรพัทระ
องค์ปู่ทองมี
องค์ปู่ทองมี
ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
และเทพไทยเทวดา
เทพไทยเทวดา
ที่ได้เสด็จมาจากการอัญเชิญ สิ่งณสถานที่แห่งนี้ และละแวกใกล้เคียง จงมาร่วมอวยอวยชัย
จงมาร่วม
อวยพร
อวยพร
ได้รับเครื่องสักการะทั้งหลาย
ได้รับเครื่องสักการะ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดสรรมา
ที่ได้จัดสรรมา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ตูปะทีปะ
อุปทีปะ
จะปุผัง
อุปทีปะ
สักการะ
สักการะ
วันทนานัง
วันทนานัง
สุปปยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สารีนัง
สาลี
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
อาคัจฉันตุ
อาคัจฉันตุ
ปริปุณชันตุ
ปริปุณชันตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สันติพรหมา
สันติพรหมา
สันตินาคา
สันตินาคา
สันติเจ้ากรุงบาดาล
สันติกรุงบาดาล
สันติครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มาหิทธิกา
เตปิอัมเห
เตปิอัมเห
อานุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเยนะ
อาโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะ
หากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
หากสิ่ง
ที่ข้าพเจ้าทั้งสอง
ที่ข้าพเจ้าทั้งสอง
ชื่อนามว่า
กิจกรบรรจง
ทำเกินหรือขาดไปบ้าง
ทำเกินหรือขาดไป
ขอพระองค์ทั้งหลาย
ขอองค์ทั้งหลาย
โปรดจะสร้างซึ่งเมตตา ทรงกรุณาโปรดอภัย
ทรงกรุณาโปรด
โปรดตั้งใจบริรักษ์
โปรดตั้งใจบริรักษ์
และพิทักษ์ใน
และพิทักษ์ใน
บ้านเรือนโรง
บ้านเรือนโรง
โยงถึงภาณะ
โยงถึงภาณะ
สัมภาระประโยชน์
สัมภาระประโยชน์
อันยับยั้ง
อันยับยั้ง
ต่ออยู่อาณาเขต
ต่ออยู่อาณาเขต
นิเวศครอบครองแล้วไซ
นิเวศครอบครอง
ณสถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ
ทำกิจการงานอันใด
กิจการงานอันใด
ขอปู่ขอเทวดา
ขอปู่ขอเทวดา
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งทั้งหลาย
จงได้อำนวยอวยชัย
จงอำนวยอวยชัย
ช่วยชูผล
ช่วยชูผล
และผลักดัน
และผลักดัน
ให้ประสบผลสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ให้ประสิทธิ์ผล
ให้ประสิทธิ์ผล
ประทานพร
ประทานพร
เงินทองหลั่งไหลมา
เงินทองหลั่งไหลมา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงของครูบาอาจารย์ทั้งหลายโปรดได้ประสิทธิประสาทพรแก่ข้าพเจ้านักการบัดนี้เถิด
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะเบิกเนตรองค์ปู่องค์ย่านะคะ สื่อเจ้าที่เจ้าทางสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ และก็มาพบกับอาจารย์แอ้นาคราชใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ